ลูกค้านั่งมองสุกี้เจ้าดังบริการผู้พิการทางสายตาอดไม่ไหวต้องยกกล้องขึ้นมาถ่าย ลูกค้าโพสต์ชื่นชมร้านสุกี้ดัง สุกี้ตี๋น้อย หลังไปเจอภาพสุดประทับใจที่สาขา The Forth สาย 4 เมื่อมีลูกค้าผู้พิการทางสายตาเข้ามากิน พนักงานของร้านเข้าไปบริการอย่างดีที่สุด สุขแค่ไหน ดูได้จากรอยยิ้มหนูน้อย ผู้โพสต์โพสต์ว่า ขอชื่นชมน้องๆพนักงานตี๋น้อยหน่อยนะครับ วันนี้มาทานที่สาขา The Forth สาย 4 มีลูกค้าโต๊ะหนึ่งเป็นผู้พิการทางสายตา น้องพนักงานดูแลที่โต๊ะตลอดเวลา มีจังหวะที่น้องผู้ชายตัวเล็กจะเข้าห้องน้ำ พนักงานอุ้มน้องไปเข้าห้องน้ำด้วยความเต็มใจ เห็นแล้วรู้สึกดีมากๆเลยครับ เล่นกับน้องอย่างสนุกสนานเลยฮะ ดูจากรอยยิ้มน้องก็รู้ นอกจากนี้ผู้โพสต์ยังเข้าไปให้ทิปพนักงานทั้งสองคน และยังจ่ายค่าสุกี้ให้กับโต๊ะดังกล่าวอีกด้วย ชาวเน็ตยิ่งประทับใจ อวยพรให้เจ้าของโพสต์เจริญเจริญ พร้อมหลายเสียงเข้ามาชื่นชมพนักงานร้านสุกี้ตี๋น้อย สาขานี้พนักงานบริการดีจริงค่ะ ตั้งแต่เคาน์เตอร์รับลูกค้า น้องๆพนักงานเสิร์ฟ ยันผู้จัดการร้านออกมาดูแลลูกค้าเอง ชื่นชมค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ใดๆพนักงานตี๋น้อย หน้าไม่เคยบึ้งเลยค่ะ คนเยอะแค่ไหนก็ตาม หรือเราไม่เคยเจอ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเท่าที่สังเกตตี๋น้อยไม่ค่อยโดน complain เกี่ยวกับพฤติกรรมของพนักงานเลย mindset ของพนักงานดีมาก จะมีแค่เรื่องอาหารที่ออกช้าบ้าง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยไปทานสาขานี้เหมือนกันค่ะ พนักงานน่ารักมากๆ แล้วทำงานกันแบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพิ่งไปกินมาเมื่อวานตอนเที่ยงสาขานี้เลยค่ะ พนักงานน่ารักทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ